ต้องเอาฟองมันออกน้ำเดือยติ
อืม
เบิ่งพี่น้อง กินแบบบ้านๆพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแบบบ้านๆพี่น้องเอ้ยตีนไก่ ยั่วๆอ่ะกราบสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วมื้อนี้เมนูเด็ดเมนูพิเศษพี่น้อง เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่มะระท่านครับมื้อนี้ กำลังจะต้มน้ำเดือดปุดๆๆๆได้ครับผม เดี๋ยวเบิ่งกันเลยครับ อ่ะเบิ่งกันเลย นี่พี่น้อง
ใช่ค่ะ
เตี๋ยวไก่มะระต้มน้ำใบเดือดไปปุ๊บตุ๊ดแล้วครับ โอ้ยรสดีลงไป ไก่เปื่อยแล้วบ่นั่น
ย่าง
อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวกินเด้อ
ว่าได้กินปรุงให้มันเข้ากันซื่อ
อืม
เฮ็ดตุ๋นให้มันเข้ากัน
ไข่ตรวจๆหอมห่วยๆเลยพี่น้อง
อีกโดนต้องตุ๋นให้น้ำมันงวดพุ่น
อืม คือว่าซีอิ๊วดำลงน้ำแหน่ยังเข้าน้ำเข้าเนื้อ
ท่านน่ะถึงเวลา
จังเข้าเนื้อตีนไก่
ถึงเวลาเดี๋ยวสิใส่ให้ดอกบ่นั่น ใส่อันนี้ก่อนอันนี้สิจั่งสิเปื่อย ใส่หมากกินรอ
มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง
กินรอมากินรอ
นี่ ไก่มะระมื้อนี้เฮา เตี๋ยวไก่มะระ
ปูดำ
ใส่ซีอิ๊วดำลงไป ปรุงไปเลยครับปรุงน้ำมันไปเลย เอาเฮ็ดกินแบบง่ายๆครับใส่หม้อ แกงต้มบ้านเฮานี่แหละบ่ได้ว่าหม้อก๋วยเตี๋ยวคือร้านก๋วยเตี๋ยวเด้อครับ คือเฮาเฮ็ดกินครอบครัวเฮาน้อยๆ สี่ห้าคน
กินคน
หกคน
เดี๋ยวทำอะไร
เดี๋ยววันนั้นเลยนับเอายายอ่างน้ำแล้วสิเครียดเด้
หกพันยา แค่หน้าอีกกันเนี่ย
หก
บ้านเท่ากับหาหกก็เวลา
ก็หกพอดี
ว่า
หกก็ได้นะ
หกก็เวลา ผง
ผงอะไรเนี่ย
ผงพะโล้
ผงพะโล้พี่น้อง
เป็นไง
อุ้ยใส่ผงพะโล้ลงไปก็หอมแท้หั่น
อ๋อเป็นไง
เบิ้ลมื้อนี้ต้องเบิ้ลแน่นอนละ มีการเบิ้ลเกิดขึ้นละมื้อนี้
ผงนัว ไอ้นี่ก็มี กระดูกหมูกับตีนแค่นั้น
กระดูกหมูกับตีน
อ่ะ ตุ๋นไว้ให้มันเปื่อย
ตีนไก่พี่น้องว่ามันตีนคนนะ อ่ะ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือน้ำลงไป
ตอนเฮ็ดงานนะคือว่ามันเด่นท้องมันเรื่องหิวอีเลย
นั่น
อี
นะพี่น้องรอติดตามกินน้ำกันครับผมบัดนี้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วครับผม
แม่ หอมผักไหม
เดี๋ยวรอให้ตีนไก่เปื่อยก็โอเคเลย อันนี้ครับพี่น้องเคียงเคียงห่อผักงาเขาก็ได้ ใส่กับก๋วยเตี๋ยวครับผม ผักมี่ผักบุ้งถั่วงอกขึ้นทราย อันนี้มันยังก่อนนี่ นี่
เจียวยังหมูกรอบบ่เจียวน้ำมันเจียว
นี่ กำลังเกี่ยว ไปเกี่ยวน้ำมันให้เป็นหมู ให้เป็นเกี๊ยวเกี๊ยวกระเทียมบ่
หมูกรอบ แม่นแม่น
เออนี่ไปเกี๊ยวกระเทียมนะพี่น้องไป ติดตามกินน้ำกันได้ครับผม อืม คิดอยากเฮ็ดกินเองเลยครับไปซื้อเขากินบ่อิ่ม
หลายคน
มันหลายคนครับผม หมอกำลังฟดปุ๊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 ดด้วยครับ มาเด้อพี่น้องเลย มองเก่ามองเดิม อยู่หลังบ้านเฮาคือเก่านี่แหละครับ
ไปอ่างมันง่าย มันต้องอันนี้ลนดูแล้วน้ำมันแห้งเลยเนาะ
ฮะ เออคนไปคนไปมันก็เป็นน้ำมันออก
เพราะมันติด
เรียบร้อยเลยบ้านเฮาบัดสุดยอดแล้ว
ขวดน้ำอยู่
หมอว่าต้องยอด
เดี๋ยวมัน เคยเห็นด้วย
เฮ้ย
เคยเห็นตอนไหน
ข่อยเคยเห็นหมกมุ่นเฮ็ด
คันเขาลนแล้วมันบ่ติดหม้อ
คนไปเรื่อยมันสิเป็นน้ำออกของมันออกเอง
อ่ะเห็นบ่
เอาปล่อยจักพักแล้วครับจังคนนั่นไหม เออ นี่แหละพี่น้องของดีล่ะนี่ มันหมูกากหมูใส่ก๋วยเตี๋ยวครับผม ไปรอกินน้ำกันเลยครับบานนี้เฮา อืมมีเดือดพร้อมเลยพี่น้อง เดือดเป็นก้อนเท่ากับสิลง หม้อพุดตกรวก มาละก็ลงไปแล้ว อู้เป็นแต่แซ่บแต่นอบัดเนาะ ต้มเปื่อยๆมาละก็เลย มันจังบ่ขม อืม ต้องเอาฟองมันออกน้ำเดือยติ
อืม
อืมเบิ่งพี่น้อง เออ น้ำใหญ่บ่ อันนี้เนาะ
เออหั่นซั่นน่ะอืม
อ่า
อืม
เป็นแต่แซ่บบ่ก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง หั่นผักใส่ก๋วยเตี๋ยวครับผม อ่า พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวตัวนี้ มาเด้อครับกินก๋วยเตี๋ยวกันครับผม
ผัก ผักงามบาทหนึ่งพี่น้อง
ได้ไปได้ได้แล้วครับ
อืมคนหั่นผัก
คือสิแซ่บอยู่ดอกบ่ได้กิน ผัก ข่อยหั่น เรียบร้อย พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับบัดนี้มา เดี๋ยวรอถ้ากินน้ำกันครับ ผักเกียงเขาเพียงพร้อม รอน้ำเดือดลวกเส้นมาใส่เลยบัดนี้ คุณผู้กินก็กิน ลองเบิ่งเลยเด้
ผู้นี้บ่มักเส้น
ตัวนี้เป็นเกาเหลาลองเลยเด้ทดลองทดสอบแล้วว่าท่านผ่านบ่
แซ่บแซ่บ
ผ่านเอาแม่นบ่
แซ่บ อืมครับไม่ต้องปรุงเลย
เออลมแห้งแท้เนาะ เสียงบ่ดังบื้อๆเข้ากล้องมาเนาะบัดนี้
จ้องอยู่
เออเอาผักลงแล้วครับผม ลวกผักก่อน
เส้นหมูว่าสิเป็นแนวใด
เอา ลวกผักลวกเส้น โอ้ย บ่ได้กินดอกงานก็เคยเฮ็ดดอก
เลย บ่ได้กินหรอก
อืม กินมันดอกสากเฮ็ดนั่นน่ะ
บ่เกลียดเนาะมันยังเจาะ
เขาขูดกินอะไรหรือมันแค่เอาแค่กระดูก อาใหญ่
น้ำกำลังสิเดือดลวกเส้นกันพี่น้อง
อ่ะ
ค่ะนี่
ลองจักถ้วยก่อนนะ
ลองมาว่าเส้นที่เป็นแนวใด
ชิมเบิ่ง ฝีมือแม่ค้ากันนะ เฮ็ดมาแซ่บๆเบิ่งดูจักถ้วยนะ
ใส่เส้นหลายบ่ใส่ผักหลายบ่
พอก่อน โอเคเน้นผักสดนะถั่วงอก
สดๆจากสวนเลยวะ
อืม
สดๆจากสวนเลยจ้า
เน้นผักสดสด
ใส่ซีนของผ่านว่ะ
ตั้งนี้มันเป็นนวดๆตรงนี้
ลองเส้นกันมาหนึ่งหนึ่งบ่ โอ้โอเคได้แล้ว
โอเค
อืม อ่ะ ตักเอาอย่างไรยังให้ตักให้บ่
ตักเลยเอาตีน นี่บ่ ตีนกับเลือด ตีนจักสาม สามก็เต็มถ้วยแล้ว นั่นล่ะ เออพี่น้อง
มากินรอเอาบ่แซ่บ
นี่ให้แนวบ่บอกยาเฮ็ด
อ๋อบ่เอาบ่มากินรอ
เอาไปเลยลงละ
แซ่บแต่แนวแซ่บ
อ่าตีนสามแล้วก็เลือด เลือดกินปันยังก็โหลดมาละน้ำนะ มาละน้ำอันหนึ่งเอออันเอาหมูก็เอาแล้วนะตอนนั้น โอ้ยสิหลายกระดูกก่อนเด้เนาะ เลือดจักสองสามก่อน อืมเลือดได้หลายไปเลยเบิดบ่
พี่แค่เนี่ย เลือดเบิดห่างไม่แค่เนี่ย
เก็บ
อืม
อะมาน้ำมา น้ำน้ำ มันที่แคนโบดเออ โอ้แม่ค้าเนี่ยได้บอกเลยเว้ย ใส่ผักลงไป
โอ้สีสันน่ากินอยู่ พี่น้อง เอาซอยลองมึง พริกป่นส้ม
อืม แบบนี้เลย ก๋วยเตี๋ยวยั่วๆ มาครับผม อืม แซ่บ เตี๋ยวตีนไก่พี่น้อง เปิดน้ำ
เห็นไหม
อืม
เห็นมันแล้ว
อืมอืมตะกร้ามาอย่าง ตะกร้า
เอ้า เอิ้นไผเจ้
มันตัน
มันเฮ็ดเวียกมันทันได้แล้ว
มาพี่น้องมา
กระดาษทิชชู่ก็บ่ได้ซื้อมา
เป็นหยังตรง
แบบ กินแบบบ้านๆพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเฮ็ดแบบบ้านๆ
ใช่ปะ
ครับ
กระดูกตีนพอดีเลยเนาะ ไปเขาเลย
อะไรสู้ๆบ่มีเนาะ ก่อนเดือดพี่น้อง อืม
ฉันพวกกินเนาะพี่หมู
กระดูกหมูอ่อน
กินอะไรปะ
จะได้เด้
แขวก็มี
กาก มาละพี่น้องมาละ คือหมุนกล้องจะเอียง
ขมปะ
ขมหน่อยหนึ่ง ตอนมัน
อืม
ขมหวานเป็นลมขมเป็นยา
อืม แก้ไขหัวลม
อืม
มาเป็นลมคนเป็นยา
แซ่บ น้องเฮ็ดกินเองมันก็เลยกินได้ อิ่ม แบบ กินจุใจเลย อืม น้ำนี่นัวค่ะพี่น้อง บ่ได้ปรุงหยังหลาย
ไม่ได้ปรุงเลย
แค่แต่พริก กับน้ำส้มหน่อยมักส้มนะ ก๋วยเตี๋ยวมักส้ม
แสดงว่าแซ่บเติบอยู่ถ้วยหนึ่งสิเบิดแล้ว
พี่น้องเอ้ยตีนไก่ ยั่วๆ
อันนี้ครับ เขาซอยใส่กินเลย
ไหน
แมน บางหม่อง
บางหม่องเฮา
แล้วบางมองแล้วบางเขาขายในก๋วยเตี๋ยวแล้วเขาซอยให้เลย
อันนี้มันเปื่อยไงเขาอยากกินแบบเนี้ย
มาล่ะ แบบไม่สิกรอบนะ
เอาอีกวะ
พอแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยถ้วยเดียวก็อยู่แล้ว กินบ่หลาย แต่ว่ากินบ่เซา อืม อ่ะพี่น้อง เบิ่งบัตรเบิ่งคนทั้งขางน้ำบัตรพูน อันนี้ยายอัง น้ำจัน เมาจันคนโกสีโยชานั่งอยู่ไก่กโม
ไม่มีมองนาง
มาหาเจียนน้อย คนผู้น้อยเอาเปาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม คลิปไม่ละ กินได้ถ้วยเดียวเท่านั้นนะพี่น้อง แต่ว่ากินบ่เศร้าเลยสั่งจักน้อยกินอีก เอาพี่น้อง ฝากไว้น้ำเนี่ยครับ ฝากไปเพียงนี้ครับคลิปนี้ วิดีโอหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ อืม